ถ้าสมมติว่าเราเก็บของที่หล่นคนอื่นทำหายนะคะ ข้างทางเลือดที่ไหนก็ตามเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือสิ่งของนะคะ เราสามารถได้รับค่าตอบแทนจากการเก็บของ แล้วมันเป็นกฎหมายด้วยนะคะ สมมติว่าถ้านานาเนี่ยเจอเงินข้างทางอยู่มาสองล้านวอน นานาก็เก็บเงินตัวนี้แล้วไปยื่นให้กับสถานีตำรวจนะคะ ทางเจ้าของเงินเนี่ยจะต้องให้ค่าตอบแทนนานาเนี่ยเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินนะคะ นานาก็ควรจะได้รับเงินเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน วอน หรือมากสุดเนี่ยไม่เกิน สี่แสน วอนนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นกฎหมายเลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นกฎหมาย เพราะว่าเมื่อปี สองพันเก้า เนี่ยค่ะศาลแขวงโซลใต้นะคะเขาได้ออกกฎหมายตัวนี้มาว่า ถ้าสมมติว่าคุณทำหายเนี่ยยังไงซะเขาก็จะต้องสูญเงินทั้งหมด ถ้าไม่มีคนเก็บได้ไงค่ะสูญเสียของที่มีค่าไปแม้แต่บัตรประชาชนหรือว่าบัตรเครดิตบัตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องสูญเสียทั้งหมดถูกไหมคะถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่เขาเก็บให้เราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรต้องให้เงินเขาเพื่อที่มันเป็นความเป็นธรรมอะค่ะถ้านานาสูญเสียทั้งหมดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านานาได้กลับมาอย่างเงี้ยค่ะนานาก็ต้องให้เงินค่าตอบแทนเขาด้วยนะคะหรือว่าเป็นธรรมแก่ฝ่ายคนที่เก็บเงินให้เราได้ค่ะถามว่าถ้าเราไม่ให้เนี่ยได้ไหมไม่ได้นะคะคนที่เขาเก็บของเราได้เนี่ยเขาสามารถไปฟ้องศาลแพ่งได้นะคะภายในหนึ่งเดือนเพื่อที่จะได้รับค่าตอบแทนนะคะดังนั้นสรุปสั้นๆเลยก็คือว่าหากเราเก็บของได้เป็นเงินสดหรือว่าของต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเราสามารถได้รับค่าตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนมูลค่าของนะคะแล้วก็ผู้เก็บของได้เนี่ยสามารถเรียกร้องค่าตอบแทนภายในหนึ่งเดือนนะคะถ้าเก็บของแล้วไม่คืนเนี่ยอาจจะต้องโดนคดีอาญานะคะหากเราเก็บของได้เนี่ยเราจะต้องเอาของตัวเนี้ยไปที่สถานีตำรวจนะคะว่าเราเจอที่ไหนเราชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรที่อยู่อะไรอะไรเงี้ยค่ะซึ่งประสบการณ์นานาเนี่ยก็เคยทำของหายเหมือนกันนะคะนาเคยทำกระเป๋าตังค์หายค่ะซึ่งในกระเป๋าตังค์เนี่ยมันไม่ได้มีเงินสดเยอะเนาะมันมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ที่เหลือก็จะเป็นบัตรน้อยๆนะคะแล้วก็มีคุณยายสองคนเขาเก็บได้พอนานาทำหายเงี้ยนานาก็ไปสถานีตำรวจนะคะแล้วของก็อยู่ที่สถานีตำรวจจริงๆนะคะแล้วคุณตำรวจเขาก็เรียกคนที่เก็บมาได้เนี่ยมานะคะนานาก็ให้เงินเขาไป ห้าหมื่น วอนนะคะแต่ตอนนั้นนานาก็ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะต้องให้เงินเขาแต่เพียงแต่ว่านานาให้ตอนนั้นเพราะว่าถือว่าเป็นน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีใครเคยทำของหายในเกาหลีแล้วก็ว่าเก็บของในเกาหลีได้ได้รับค่าตอบแทนอะไรยังไงบ้างนะคะหรือว่าให้ค่าตอบแทนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่ายังไงพูดคุยกันได้นะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ